เตาขอนไม้สไตล์รัสเซียครับ เป็นเตาขอนคู่นะครับ คู่ถังก็คือถังสองร้อยลิตรสองถัง หันก้นชนกันเชื่อมโยง อย่าบอกเลยว่าเตาไร้ควันนะครับ เพราะว่าตอนจุดเนี่ยยังไงก็ต้องมีควันแหละบ้าง ยิ่งโดยเฉพาะไม้ที่เปียกนะครับ ฝนตกได้ไม่กี่วันเนี่ย หมายถึงทั้งไม้ในเตาแล้วก็ไม้ที่เอามาจุดนะครับ ไอ้ที่เห็นเป็นแท่งลงมาเนี่ยคงจะรู้แล้วครับ มันคือถังแก๊สนะครับ มันจะมีรูตรงนี้นะครับ กดแก๊สลงข้างล่าง แล้วก็ไปเผาตัวเองตอนมันติดแก๊ส ข้างล่างสำคัญนะครับ คือสำคัญที่ต้องมีเอ่อ มีเอ่อ มีที่ป้องกันความร้อนสูญเสีย ไม่งั้นมันก็จะเปลืองฟืนมาก แล้วก็ติดช้า เหมือนเตาเศรษฐีครับ เหมือนหลักการของเตาเศรษฐี เตาเศรษฐีที่ประหยัดไฟประหยัดถ่านก็เพราะว่ามันมี ชิลที่ป้องกันความร้อน แล้วก็มีรูระบายอากาศความร้อนออกน้อยที่สุดเท่าที่จะควบคุมมาให้อันนี้ได้นะครับ เพราะว่าปริมาณ ไฟที่จุดจะมากหรือน้อยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ ปริมาณออกซิเจนที่ไหลเข้าไป นะครับถ้าออกซิเจนเข้าไปมากก็ลุกลุกมากลุกแรงนะครับ สังเกตว่ามันจะมีควันออกได้ตรงที่ที่ไอ้ฝานี้ด้วย เพราะว่าผมไม่ได้อุดดินอย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือปล่อยให้แก๊สมันออกเลย ขณะนี้ ไม้ในถังเนี่ยก็เริ่มคายน้ำ คือไอ้พอน้ำมันโดนความร้อนนะครับ มันก็มันก็ระเหยขึ้นมาเป็นควันสีขาวเนี่ยนะครับ นั่นแหละครับ คือควันน้ำ เตานี้เป็นเตาที่สิบเอ็ดนะครับ จะทดลองดูว่าไอ้ถังสองถังเนี่ยมันจะเผาได้กี่ครั้ง โดยเผาสองครั้งแล้วก็หมุนทีหนึ่ง หมุนเอาด้านข้างเปลี่ยนข้างให้ให้แก๊สมันเป่าด้านข้าง หมุนไปเรื่อยๆนะครับ เผาครั้งที่สิบเอ็ดแต่ละครั้งที่เผาก็จะประมาณ ไม้ไผ่กิมซุงท่อนใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ตัดแล้วก็ใส่เลยไม่ได้ผ่า ใส่ง่ายใส่สะดวกนะครับ มันก็จะใส่ได้ประมาณสักหกสิบโล เพราะเป็นไม้กลวง ได้ถ่านประมาณสักยี่สิบโลต่อครั้ง นะครับ ก่อนจะเอาไปเข้าเครื่องบดแล้วก็อัดต่อไป โอเคครับ สนใจก็ติดตามตอนมันติดกันแล้วกันนะครับ คลิปที่สอง